ถามว่าพลังงานในระบบเปลี่ยนไปเท่าไหร่ Q เนี่ยเป็นศูนย์ delta U นะครับ อยากรู้ เราก็จะต้องใส่ delta W เข้าไป W เริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ เธอทำอย่างนี้ จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงครับ จาก A ไป B อะไรเปลี่ยนบ้างจาก A ไป B ความดันเปลี่ยนไหมครับ delta P ก็เปลี่ยน delta V เปลี่ยนไหมครับ ก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ delta W นะครับ จะหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟนะครับ จาก A ไป B นั่นเองนะ ก็คือ delta P ที่เปลี่ยนไปนะครับ คูณกับ delta V ซึ่งอยู่ตรงไหนครับ
ฉันก็ชอบ
delta P ก็คือส่วนไหนครับ
พูดเหมือนไป
ส่วนนี้ที่ครูปีกกาเนาะ และ delta V คือส่วนไหนครับ ส่วนนี้นะครับ มันก็คือพื้นที่ไหนเลย พื้นที่ส่วนนี้ครับ ซึ่งได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็คือ delta V กับ delta P ครับ เพราะฉะนั้น U ก็จะเท่ากับนะคะ delta U เพิ่มขึ้นหรือลดลงดูพลังงานในระบบดิ เพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงเนาะ มันเลยติดลบไงนะครับ ย้าย U ไปฝั่งนี้เลยกลายเป็นลบ เท่ากับตัวนี้นะครับครูย้ายไปเลยนะ อ่ะ ได้อะไรครับ
โอกาสประมาณ อืมไม่มีไม่มีโอกาสเลย
delta P ก็คือเท่าไหร่
ไม่มีโอกาสที่เขาชอบ
สิบใช่ไหม delta V เท่าไหร่ครับ